ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าพ่อใหญ่อุ้มเด็กน้อยมาเนาะค่ะ อุ้มมาฮอดบ้านแล้วก็กลายเป็นนาลูกสาวเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ก็เป็นนาที่คนเสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะความฝันของคุณยายไล่สิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวไรก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมกันค่ะ
ค่ะ คุณยายไรค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาคุณยายไร่เนาะค่ะ มาติดตามตัวเลขความฝันของคุณยายไร่เป็นคลิปที่สองค่ะ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้เนาะคุณยายเนาะ
เอาเด็กหน่อยมาให้แต่หัวค่ำสิบอกให้พักก่อนมันสองตอน
ค่ะ เป็นจั่งใดคุณยาย
แต่หัวค่ำนั่นพันว่าพ่อใหญ่นั่นอุ้มอุ้มมีไม้มาแต่ผุนห้องผุน อันลัดปลาลัดหยังมานะ
ค่ะ
บาดนี้พออีบอมนั่นเอารถไปใส่บัด อุ้มมาหยังเฮาห้องพ่อใส่พ่อใหญ่แล้วตัดหน้าเพิ่นสำราญมาแต่ห้องคนไหน
ค่ะ
บาดนี้มาหอดแม่นี่ใหม่ แล้วอุ้มควงมาสิ
อ๋อ ค่ะ
เออเอาไปใส่ล่ะ เอาไปใส่เอาไปใส่ไปใส่รถเพิ่นว่าไปใส่รถ
ค่ะ
เออบาดนี้ โอ้ยเป็นหยังล่ะยังอันอุ้มมาบ่อุ้มมาอย่างไรมันสิตายน้ำอยู่สะพานเพิ่นว่า
อ๋อ อีไหมอยู่สะพาน
เรา เออเราอุ้มมาแต่พูนพ่อนั่น
ค่ะค่ะ
แล้วอุ้มมาแต่พูนบาดนี้มาหอดพอยบอมจอดจอดรถหนทาง อ่ะใส่ก็ใส่รถ เอามันเมื่อ เฮาวางสีเออ
ค่ะ
ตอนแต่ตอนหัวค่ำได้นี่ คนสิแจ้งมาบัด เขาเอาเด็กน้อยมาให้ มันแม่ใหญ่อุ้มกับอุ้มมันสิขี่ใส่แม่ใหญ่นะ
ค่ะ
อ้าวลูกมึงออกไปเอาลูกมึงออกไปมันสิทายแล้วเอาไปล้างเอาไปล้าง แม่ใหญ่ว่าบอกแม่มันนะ
ค่ะ
มันไปมากคือลูกเจ้าของกับบัดนี้
คือไผค่ะ
เออ คือลูกอีไม่กับบัดนี้
อืม
บัดตั้ง
คือหลานเจ้าของ
เออคือร้านเจ้าของ
ค่ะ
ฮะ อีไม้ก็เป็นเป็นคือเด็กอันนี้ได เป็นคือมันยั่งหน่อยไดหนาอุปุอู้เราอุ่มพวงมาเลยได้เราตัดทงหน้ามาเลยได้พ่อใหญ่
นะ อ๋อ ฝันว่าอีไหม
เออ
ลูกสาวเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวแม่น่ะล่ะเสียโตแล้ว
ที่สิ ค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อ๋อที่เพิ่นเสียชีวิต
ฉันเสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าในความฝันนั้นเห็นคุณตานั่นอุ้มมาคือจั่งเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เออไปอุ้มพวงมาอุ้ยพ่อใหญ่อะไรยังนอมาหอดแม่นาลูกสาวเจ้าของ
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเสียไปแล้วล่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนเพิ่นเสียนั่นเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะคุณยาย
อายุสี่สิบห้าเลย
ค่ะ ฝันนั่นฝันว่าอุ้มมานี่เป็นเด็กน้อยบ่คุณยาย
เพิ่นเป็นเด็กน้อย อุ้มเราก็อุ้มพวงมาสิเนาะ
ค่ะ
มาหอดโอ้ยอีไหมตัวคือเด็กหน่อยนะของน้ำมันกว้างเนาะ
เพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นบ่ได้บอกเลขอีกบ่คุณยาย
เพิ่นเพิ่นบอกอยู่คือบ่บอกนั่นล่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดคุณยาย
เพิ่นว่าอันอันชุดนี้ขอเงินยี่สิบแปดบาทมันว่า
อ๋อค่ะ
มาฮอดเรือนแล้วว่ามาขอเงินยี่สิบแปดบาท
ใส่รถใส่รถ
โอ้ เอาใส่รถ
ใส่รถมาแล้วใส่รถมาแล้วบัดทีนี้ไผนี้มันพลอยบอมก็ดีได้เอารถพลอยบอมนี่ล่ะรถรถคันเร่งมันนี่ล่ะ
ค่ะ
บัดสิเมื่อสิขอเงินยี่สิบแปดบาทเพิ่นว่า
โอ
อื้ มค่ะ
แม่ก็แม่ตีตัวเลขที่ได้ศูนย์แปดสองเลยเว้ย
ศูนย์แปดสอง
ตายแน่เนาะ
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์แปดสอง ศูนย์สองแปดเพราะว่าเพิ่นขอเงินยี่สิบแปดบาทเนาะคุณยายเนาะ
เออ ยี่สิบแปดบาท
บัดนี้ทะเบียนรถที่เพิ่นขี่นั่นรู้บ่คุณยาย
บ่ฮู้แล้วของพลอยพลอยผม
บ่รู้เนาะ
ผมบ่ฮู้หรอกเพิ่น
แต่ว่า
คันเร่งรถไถนาเนาะ
ค่ะ แต่ว่าลูกสาวนั่นตอนเพิ่นเสียนั่นสี่สิบห้าปี
ค่ะ
อายุเพิ่นสี่สิบห้า
ค่ะ แต่ว่าในมาในความฝันนั้นเพิ่นยังตัวน้อยน้อยอยู่
เออยังน้อยยังน้อย
ตอนเพิ่นนั่งเทิงรถนั่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิเมือ
บัดมาฮอดพี่
โอ
มา
ใส่รถพอ
้
ฮอดเรือนพี่บ่ค่ะ
พลอยบอมมาอวยรถนี่นี่รถจอดอยู่นี่นี่
ค่ะ
อืม
โค้งมาเออเอาใส่รถเอาใส่รถพลอยบอมว่าเอาใส่รถที่เราพยาเคนเอาเมื่อพุ่นเอาเมื่อเฮือนแม่วางสี
ค่ะ
ค่ะ
เออเอามาแล้วบัดเออเอามาขอเงินจะยี่สิบแปดบาทในเรื่องมันว่า
อ๋อค่ะ
ไหมคือบ่แม่นอีไหมนี่ล่ะมันเป็นจังไดล่ะ
คลับคล้ายคลับคลาแต่ว่า
ขับขับขับไข่ขับข้าแต่ว่าอะไรเงี้ยว่าขอยี่สิบแปดบาท
บัดนี้ผู้เอาเด็กน้อยมาให้ตอนขอนสิแจ้งผู้หญิงหรือผู้ชายคุณยาย
โอ้ยผู้หญิงเนาะแต่ว่าแต่ผู้ชายเด้ลูกผู้ชายปลาโตบ่ได้นุ่งส่งนุ่งเสื้อเลยเอาออกเอาออกทำอิฐแม่อุ้มล่ะเอาออกออกมันขี่สกูได้นี่ว่ะเอาไปล้างเอาไปล้างบอกแม่มันไปล้างนะ
ค่ะ
เอออย่าว่าตีเป็นสีได้บาทตีตัวเลขตีตัวไหนเนาะเลขเนาะ
คุณยายคิดว่าตัวใด แม่เพิ่นนี่คุณยายรู้จักบ่
คือลูกหลานเจ้าของกันยังวะ
โอ้ แม่นี่ก็คือลูกสาว บัดเด็กน้อยก็คือจั่งหลานเจ้าของนี่
เออ คือจังหลานเจ้าของหักให้แม่ไม่เอาออกนี้
ค่ะ เด็กน้อยสิขี้ใส่เนาะ
มันสิทายใส่เด้ เออ
คุณยายสิตีตัวเลขตัวใดคะบัด
ห่วยตีตัวเลขเอาสีบอกว่า
เด็กน้อยนี่เป็นหยังคุณยาย
นี่ด้วยเป็นหนึ่ง
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
หนึ่งสี่อันหาบ่เว้ย
หนึ่งสี่ห้า
ศูนย์เอาศูนย์ใส่บ่วะ
แต่ว่าคนตายก็เป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
เนาะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หาสี่ซะ
ศูนย์ห้าสี่ค่ะ
ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสี่นี่ฝันขอนสิแจ้งแม่นบ่คุณยาย
ฝันคนที่แจ้งเลยละตัวนี้
บัดนี้กับหนึ่งสี่ห้า
ก็หนึ่งสี่ห้า
ศูนย์ห้าสี่
เพื่อเพื่อเนี่ยมันออกสี่หนึ่งอีกจัก
ศูนย์ห้าสี่
อย่ามันออกสี่สองสี่หนึ่งอีกเลย
กับหนึ่งสี่ห้าเนาะคุณยายเนาะ ฝันขอนสิแจ้งเนาะ
เออ อายุเพิ่นก็สี่สิบห้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ คือฝัน ฝันแรกนั่นคือ
พออุ้ม
ศูนย์แปดสอง
เออ พออุ้มมาแต่พุ่น เป็นสองก็ได้เก้า พ่อใหญ่พ่อใหญ่คนคนเฒ่าก็ได้เนาะ
อุ้มนี่เด้คุณยาย
ค่ะ
ผู้เฒ่าอุ้มลูก อุ้มเด็กน้อยจั่งซี้
อุ้มเด็กหน่อย
คุณยายกับผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อยคือกัน
เก้าศูนย์บ่
เก้า
อุ้มนี่เป็นหยังคุณยายอุ้ม อุ้มนี่ อุ้มก็สิบ่ห้าบ่ เอามืออุ้ม
อุ้มห้าห้า ห้าศูนย์บ่เว้ย
เก้าห้าหนึ่งจั่งซี้บ่
เออเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์
พ่อเล็กหน่อยมันก็สิเป็นหนึ่งอยู่แล้วคุณยายเนาะ
มันหนึ่งอยู่แล้วเด็กหน่อยนั่น
ค่ะ
เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์
พ่อใหญ่ก็คนเฒ่าอุ้มมาแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คุณยายก็ได้อุ้มเด็กน้อยคือกันเนาะ
ก็อุ้มเด็กหน่อยล่ะเด็กหน่อยมันน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 คลิปนี้เขาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าพ่อใหญ่นี่อุ้มเด็กน้อยมาเนาะค่ะ อุ้มมาหอดเฮือนกกลายเป็นนาลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นให้มาเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นกะ ศูนย์แปดสอง ศูนย์สองแปด ศูนย์ห้าสี่ หนึ่งสี่ห้า เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ค่ะ ค่ะ อายุลูกสาวเพิ่นที่เสียชีวิตเนาะค่ะกะสี่สิบห้าปีค่ะ วันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายไล่สามศูนย์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิริพลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังน้ำกันเนาะค่ะ ค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ไรอยู่ไสเนาะค่ะ เด็ดเด็ดอยู่ไสกสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ